มาได้ เอฟซี บัดมากินตำบักหุ่งนี่ ตำหยังก็เอิ้น เขาเอิ้นหยังก็ตาลนี่
ตำบักหุ่ง
ตำข้าวปุ้น เอาคือเว้าจังซี่ คนมาแต่บ้านไหนเนาะ บัดนี้คือเว้าเสียงย่อๆ ย่องๆ สิเนาะ บัดนี้เนาะ
มาแต่ประเทศลาว
สาวลาวเด้อนี่เด้อ สาวลาวคนสวยประจำหมู่บ้าน คนถึก
ว่าอยู่ถืกเลขว่างนึงว่าสิไปเสริมดัง
ว่าบ่เสริมกับผู้งามอยู่เด้อ
ย่านงวดหน้าอยู่ตัน เอางวดหน้าดีกว่าเฮาน่ะ
เห็นว่าแม่ตุ๊เห็นบ่
มื้อนึงก็เบิ่งอีอันนั้นเด้ อีอันแตงโม
ถ้ากันเบิ่งแต่ข่าวแตงโมละอันก็สิเป็นบ้า
ว่าตกเลียดิตาล ตกเลียเขา
อยู่นี่ ลูกสาวเพิ่นถืกสามตัวมื้อนึงหั่น คือว่าถ้าอันเคอรี่มาส่งของบ่แม่
เออ เออ เออ
อันลูกสาวถืกเลขเพิ่นส่งของมาให้ ถ้าเคอรี่อยู่นี่
ถ้าเคอรี่บ่โทรมาจักเทื่อเดี๋ยวนี้ ถ้านั่งถ่าอยู่นี่
บ่แม่นตอนแรกผมก็เนาะ เคอรี่สิมา
เที่ยงนี่ล่ะ
นี่ล่ะมันก็เที่ยงแล้วเนาะ งวดนี้ว่าจั่งใดแม่ ฝันว่าจั่งใดแม่ เพราะว่ามื้อนึงอันเพิ่นถืกสามตัว รถลูกเขยเพิ่น เต็มๆ เลยบ่แม่
เต็มๆ เลย
905
ออกคักออกแน่เนาะ
ออกคักออกแน่อุบาทว์ 905
905 เต็มๆ เลย งวดมาอันเว้านำอีแม่น่ะนะ ซื้อตั้งว่า 500 คูณ 500 รถงวด
อุทิศ รถบรรทัดแล่นผ่านหน้าบ้านเด้ บัดนี้อยู่ทุ่งนา
เออ เออ ฟังได้
รถคันนั้นพัน 505 รถคันนี้ 905
เออ
รถบรรทัดนะ สงสัยรถอันของผัวยาวะ รถผู้ใด บ่แม่นดอก บ่แม่นรถผัวยาว มันเป็นของปั๊ม ข่อยย่ำหน่อยๆ ยังได้หลายที่ทำ ท่านมาเถอะ ไล่โดนเถอะ มากินตำบักหุ่งนี่นะ
โอ้ย บ่หนีง่ายเลยมื้อนี้ คันบ่พ้อเฝ้าอยู่นี่แล้ว ของฟรีเนาะ
กินอยู่นี่อย่าฟ้าวออกเมีย
พ่ออาทิตย์ แม่เฮาเว้าว่าจั่งใด เลขแม่เฮา
ยายเพิ่นฝันแล้ว แล้วเพิ่นบอกว่าซื้อเอาเลย 9559
งวดนี้แม่นบ่จ๊ะ
งวดนี้ล่ะ มื้อนี้เพิ่นก็บอกลูกบอกเต้าเพิ่นซื้อ
เพิ่นถูกหลายบ่จ๊ะ งวดมื้อหนึ่งนี่ ลูก
จักหน่อยจักหลายแล้วถืกสามตัว
ลูกสาวถูกสามตัวเลยแม่นบ่ 905 เต็มๆ เลยบ่จ๊ะ เพิ่นฝันเกี่ยวซั่นบ่ อันรถเพิ่นงวดที่แล้ว พ่ออาทิตย์เพิ่นคือถูกจ้ะ
เพิ่นฝันว่าแล่นนั่นอ้อมไปอ้อมมาอยู่ว่าซั่น แล่นอ้อมเฮือนเพิ่นอยู่
แม่เฮานี่ฝันแม่นบ่
เออ
ก็เลยบอกลูกซื้อแม่นบ่จ๊ะ ถูกกันคักแน่ติ
กรุงเทพฯ พุ่นน่ะถืก
ถูกอยู่กรุงเทพฯ พุ่นบ่ คือว่ากำลังสิส่งของมาให้แม่บ่
เออ ถืกทั้งลูกเขยทั้ง
ทั้งลูกเขย ทั้งลูกสาว ทั้งแม่ถูกจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อสามตัว เพิ่นซื้อแต่สองตัวยาย แต่ว่าลูกสาวเพิ่นซื้อสามตัว
ยายซื้อสองตัวว่าติ ซื้อ 05 แต่ว่าลูกสาวซื้อทั้ง 905 บ่ ซื้อเลขรถเพิ่นบ่จ้ะ เต็มๆ เลยแม่นบ่
บ่ได้เข้าไปถ่ายทะเบียนรถเพิ่นให้เบิ่งติล่ะ
ทะเบียนรถเพิ่นอยู่ทางในบ้าน บ่ได้เข้าไปเนาะ พอดีเพิ่นมานั่งซุมแซว
นั่งซุมนุมอยู่
กินตำบักหุ่งบ่
ซุ่มกันอยู่หั่น
จ้ะ บรรยากาศว่าอยากกินเด้เพิ่นว่า
ได้เป็นเด้
ถ่ายเพิ่นเบิ่ง
นี่ล่ะ
ต้องขอบคุณ
แกงหอย แกงหอยเอา
ปาดหอยคือหน่วยใหญ่แท้
ต้องมางุ่มมา
มาได้ เอฟซีมากิน
เด้อ
มีแกงหอย
แกงหอย
มันจะเนี่ยเป็นตาแซ่บๆ ตัว อาหารบ้านนอก
อาหารบ้านนอก
มีแต่คุณแม่ ปุ่นนี่มาใส่
เด้อ อยู่นี่จ้ะ ตำบักหุ่ง
ปุ่นใส่ขางได้เด้อ
โอ้ย อยากอายเนี่ย
กินคำใหญ่ๆ โลด
ก็กินปวบปวบเป็นตาแซ่บว่าซั่น
จังว่าอันถามอันแม่เฮาผู้นี้ ผู้เพิ่นกำลังคุยตำบักหุ่ง เพิ่นว่า
เอาใส่ลงนั่นมา
ลูกสาวเพิ่นถืกสามตัวผู้ใดผู้หนึ่ง
แม่เฮานี่บ่
เออ
ยังอ่อนเด้
เพิ่นนั่งถ่าสิเอาของอันเคอรี่ส่ง
สวยเหรอ
ว่ามันเขาส่งเงินมาให้เป็นห่อๆ เงินส่งมาให้คือไดบุนี่ นั่งถ่าอยู่นี่
นั่งยิ้มบุยๆ อยู่บ่ได้ งวดนี้ก็บอกอันเอฟซีในเด้อแม่เด้อ พอได้โชคได้ลาภนำกันเด้อจ้ะ บ้านเฮาสิได้ดังๆ ใหญ่ๆโตๆ
บอกเพิ่นไป
เนี่ยจ้ะ
บอกตัวใดละลืมแล้ว
59 คือ 95
95 บ้านเลขที่แม่อ้อยอีกคือเก่า
เออ 9559
แม่อ้อยอีกแล้ว
เพิ่นบ่ได้เว้าหลายความเด้อแม่เฮา
แม่เฮาซื้อเลขตัวเดียวก็ถืกเด้ บ่ได้
มื้อนึงเข้าสามตัวเลย
คักแน่นะจ๊ะ
อันนี้ก็อวยหลังใส่ แทนที่สิอวยหน้ามานำกัน
เขาก็มาอยู่นี่
อันอยากให้บ้านยาเฮามีชื่อเสียงนำเพิ่นน่ะนะ ก็สิคักแน่สิดังปึ้งคักแท้
พุ่นน่ะ มีแต่ผู้อันถือถ้วยถือจานมาได้คุ้มนี่
ถ้าออก
กินนำกัน
ถ้าออก 26 งวดนี่บ่
นั่งจังซี่ต้องให้กัน ผู้ชายเขากินของกินนั่งจังซี่
มา มา มา
ที่จะมาใส่
มาเด้อ มากินนำกันตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเฮิมข้าวปุ้น
มันๆ นี่แหละตอนปลาแดกก็มี
ใส่ได้ทุนขึ้นนี่แม่
พุ่นน่ะ
อากาศบ้านเฮาเด้อ เอฟซีเด้อ นี่ล่ะจ้ะ แม่เฮาให้ต่องวดแล้วเด้อนี่
95 มาซื้อเอาโลดเพิ่นว่า 95 59 แล้วก็หมุนหัวลงนำแน่เพิ่นว่าน่ะ
งวดนี้เนาะ 16 มีนาคม 65 นี่ล่ะจ้ะ
คันได้ออกแล้วออกอีกนี่เพิ่นว่าคันฝันออกแล้วออกอีก
แต่ว่าคุ้มนี่ถูกเลขหมดบ้านหมดเมือง
เสียอยู่คุ้มยอมรับอยู่
จ้ะ คักแน่
ถืกแต่อยู่คุ้มเดียวหั่นล่ะ จุ่มสี่ห้าหลังหมองไปนั่งกินตำบักหุ่งก็ถือว่าทุกคนเลยครับ
คุ้มบุญจ้ะ คนบุญ พากันใส่บาตรไปวัดทุกมื้อเด้อจ้ะ คุ้มแม่เฮานั่น คุ้มแม่อ้อย <laughs> คุ้มแม่งวน สิว่าหยังแต่แม่ตู้อันเสี่ยวเฮาก็อยู่คุ้มนั่น แม่พิมพ์มันฝันเกี่ยวลาวมื้อคืนนี่ เอ้า นี่เด้อจ้ะ เลขแม่เฮาให้ 9565 ให้ต่องวด
ตัวเดียวกันเพิ่นว่าน่ะ
ตัวเดียวกันเพิ่นว่า นี่เลขรถเพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นฝันเกี่ยวเนาะ ออกเต็มๆ งวดนี้ก็ฝันดีแล้วล่ะ ต่องวดได้ให้ตัวนี้มาเป็นแนวทางก่อน เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อ คันแม่เฮามีอิหยังเปลี่ยนแปลง เพราะที่จะลืมไปเอามาลงเด้อ
ว่าสิไปอยู่ สิไปอันถ่ายอันทะเบียนรถเพิ่นมาให้เบิ่ง
จ้ะ อยู่ สิไปเอาทะเบียนรถไทย
สิไปถามเจ้าของอัน
จ้ะ
กระสายผู้เพิ่น เจ้าของผู้เพิ่น
แม่นๆ
ลูกเขยเพิ่นนั่น
ลูกเขยเพิ่นนั่นฝันเกี่ยวคักเนาะ ฝันเกี่ยวรถเจ้าของนี่ล่ะ
แล่นอ้อมบ้านอยู่บ่ซั่น
แล่นอ้อมบ้าน จั่งใดก็ตามต่อเด้อ FC เด้อ แม่พิมพ์ก็ไปตามผู้เพิ่นดวงเฮงนี่ล่ะมาให้กันเนาะค่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้เด้อจ้า อีกช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย
เบิ่งโลด นี่ล่ะจ้ะ FC เอ้ย 95 แล้วก็ 65 เพิ่นว่ากลับเอานำเด้อ ซื้อเลขตอนหมุนหัวลงหัวขึ้นซื่อ
เทียบว่าอยากกินเด้เพิ่นว่า
นี่เป็นจัง
ทายเพิ่นเบิ่ง
ต้องขอบปุ้น
แกงหอย แกงหอยเอา
ปาดหอยคือหน่วยใหญ่แท้
บ่ต้องมางุ่มมา
มาเด้อ FC มากิน
เด้อมากินตำบักหุ่งแกงหอย
มีแกงหอย
นี่เด้อจ้ะ
มันจะเนี่ยเป็นแต่แซ่บๆ ตัว อาหารบ้านนวก
มาได้ FC บัดมากินตำ
ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็มีแนวทางดีๆ มาแบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะ เด้อ กินตำบักหุ่ง
เว้าจังซี่คนมาตำ
ตำป่า ตำข้าวปุ้นจ้า
สิเนาะบัดนี้เนาะ
สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สาวลาวคนสวยประจำหมู่บ้าน